จริงที่อีกเครื่องอีกอีกเอ่อ อีก อีกอ่าเขาเรียกอะไร
ใครเหรอ สไปเดอร์แมน
แปลงร่างเอาสิลูก
โอ้ยเนาะ แต่บอกมีเพื่อนข้างหลังนะ
สิไปประกวดหยังบัดนี้
เดี๋ยวจะไข่มาอยู่เป็นเพื่อนนะลูก
เดี๋ยวใครออกมาเล่นด้วยเหรอใช่
ไม่ใช่พี่อ้อบอกว่าไม่กลัวหรอกไม่ใช่พี่อ้อกับไม่แอม จันกันเอง มีคนโตทอสร้างทั้งพากันย่าน ย่านลูกปั้น
จะปล่อยใยที่ปล่อยใยที่เป็นสไปเดอร์แมน
ใส่ชุดแล้วว่าบ่ได้ติลูก ฮะ ใส่ชุดแล้วว่าบ่ได้ติ
มองไม่ มองไม่เห็น
เขาบ่เจาะปากให้
มองไม่เห็น
มาดีก็
เฮ้ยเขาไม่เจาะปากให้ก็เลยพูดไม่ได้ใช่ไหม
มาดีก็
เขาไม่ได้เจาะปากให้ใช่ไหม
ชุดนี้เหรอคะที่ถามแม่ว่าแม่แม่คะมีของมาส่งบ้าง สั่งมาเองเหรอคะ
สั่งได้เนี่ย
นะ
สั่งได้นี่
สั่งใน แบบ
ได้หัวเด้อ จะไปหาใต้เล่นไปทั่วยืดทั่วแดนเด้อ กับแจกกันเด้อ
มันพริบมันพริบตาได้ด้วยเนี่ย พริบตาได้ เกมไป
ดูคนส่งของขวัญนะคะ
ผู้ใดอยู่ใกล้กับบ่ได้เป็นหมู่ลูกนะเด้อพี่น้องเด้อ ลูกบ่มีหมู่เล่น
เปลี่ยนเถอะสไปเดอร์แมนทำไมมีนมหมดแล้ว
ยังหายใจบ่ออก
หมูกระทะใส่อะไรเป็น
ปีเตอร์แพน เจอไม้ตีอยู่ มีพ่นน้ำด้วยนะมีที่ไอที่พ่นน้ำด้วยแป๊บหนึ่ง
โอ้ยมีมาพ่นน้ำอีก ยังสิบ่เปื้อนบ่บัด
เดี๋ยวเติมยายแป๊บ
สดชื่น แล้วสดชื่น แบตแม่หมด นี่แม่ก็ได้นอน ก็ได้นอนนะ ถือว่ามันติดเวลานอน
ใช่มันสะสม
นี่ก็เมื่อคืนอาจจะกลับ
นอนวันไหนนอน ไม่นอนวันไหน
ตอนบ่าย
โอ้ยตอนบ่ายก็ได้หลับไม่นอนนะ
นิดเดียว
แม่ไม่ไหวจริงแม่ขึ้นไปนอนนะ นอนมาในรถแม่ก็ไม่ได้หลับสนิทนะ ก็รอคอยแต่กลัวลูกพูดไงรอนอนรอว่าเออจะเปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยวไปกี่วันละ
ผมอยากหลับแน่ ที่ผมพ่อ ออกจากบ้าน ตีห้าครึ่ง
กลับที่โลกมันนี่กี่ชั่วโมง
เกือบเนี่ย เกือบสี่มั้ง
อืม
สี่ไม่รู้
ต้องสี่กว่า
สี่ครึ่งสี่ห้าก็พอไปกับตากเลย
เพราะว่าแม่ตกพอแล้วแม่ก็นอนทางเรียบนะ เพราะขับเลยทางเรียบ
โซโลยาว
พวกจัดที่นั่งเขาไม่รู้จัดยังไง ผู้หญิงทั้งสอง นั่งข้างพ่อนั่งกลาง ไม่เขาจัดที่นั่งอ่ะก็แทนที่จะรู้ว่าเออผู้หญิงผู้หญิงก็แทนที่จะ
มันมัน random ไง เราไม่เลือกที่นั่ง
ของที่พ่อไปเร็วไง เยอะคนอื่นเขาเยอะออนไลน์
นะ
จำที่นั่งเหรอ
ผมเช็คอินออนไลน์ให้พ่อมัน random จากออนไลน์แล้ว
พ่อนั่งกลางผู้หญิงประกบสองข้าง
อ่า
เอ้าไม่ชอบเหรอ
ไม่ อึดอัดอยู่อย่างเงี้ยพ่อก็เลย
ผู้สาวนั่งประกบข้างทั้งสองนี่
มันมันไม่ ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวรอบหน้า เลือกที่นั่ง เลือกที่นั่งเป็นนินมาต่างไปเลย
อันนี้เราก็ไม่ได้เลือกไม่ใช่เหรอ
ไม่เลือก random เอา
นั่นแหละคือเอ่อ พวกลงก็น่าจะรู้ว่านสหรือนายก็น่าจะรู้ว่า
เอ ไอ มันก็มันต่ำ
ใหญ่
เอ ไอ มันคงไม่ไปเลือกเพศอะไรหรอก อดนอนด้วย อดนอนหลับไม่หลับ จะไปตุ๊บนอนอยู่
รู้สึก รู้สึกว่าดังหัวโปก
เปิดรถ ปั๊มลง
ไม่ใหม่เป็นแบบนี้ เราเปิดไฟมันก็เปิด
ให้เราหารถเจอ
นะยอด สี่ห้าครึ่ง ออกมา มี ช่างพวก
ค่ะขออนุญาตนะคะลูกค้าไม่ทานคะ
ก็ดูนี่
อ่าในหม้อ จะมีเป็นพะโล้รวมค่ะแล้ว
ผมพ่นยายเปียกหมดเลย
แล้วก็จะมีเป็นแบบ
ก็เปียกก็เล่นน้ำไหม
ค่ะมีเป็นมะระตุ๋นแล้วก็มีอ่าหน่อไม้จีน เอาเป็นมะระตุ๋นนะคะ
ถอดปลั๊กเลย ถอดประมาณพักเลย
คนน้ำแข็ง
แล้ว
ตามนะคะ
ก็เลยเดี๋ยวดูก็โต บอกก่อนว่า อยู่เป็น
ลูกค้ารับเป็นข้าวผัดไหมคะเป็นข้าวผัดผักไหมคะ เป็นผัดผักบุ้งนะคะใน
พ่อพี่บอลมาหา
ฮะ
พี่บอลมาหา
ใครนะ
ไหมคะ
พี่บอลครับ บอล
บอล
บอลสระบุรี พี่บอลดาว TikTok นะฮะแกบอกว่าสวัสดี
อ๋อ
พ่อ
บอกเข้ามาใน TikTok เหรอ
ใช่
สวัสดีครับลูกสวัสดีลูกบอล
แกงไก่ยอนะคะ
นึกว่ามีคนมาที่บ้านนึกว่านึกว่าพี่บอลจะไปทำคอนเทนต์อยู่หลังบ้านเรา
อ่าลูกค้ารับ อ่าขออนุญาตทวนเมนูนะคะ มีข้าวขาไก่นะคะ แล้วก็มีเป็นมะระหมูนะคะ แล้วก็มี
เดี๋ยวไปหาเปิดน้ำเล่นเด้อเด้อลูก
แล้วก็มีเป็นข้าวเหนียวหมูกรอบไข่เค็มนะคะ แล้วก็
อย่าลืมปิดน้ำปิดไฟเด้อ
ข้าวสวยสามข้าวต้ม
พ่อพ่อครับจ้า ดูไปขำไปสไปเดอร์แมน เมื่อยน้ำผ่อนออก เมื่อยอะไรพ่อกินข้าวอยู่พ่อไม่ได้เหนื่อยเลย พ่อไม่เหนื่อยหรอก
ก็ชวนพี่เก่งเป้งมานอนเป็นด้วย
นอนกับไอ้ไข่ น้องอะไรอยู่ข้างหลังอะ
ครับ อยู่คนเดียวเนี่ยแหละครับ
เรียกเรียกไอ้ไข่ออกมาเพื่อนอะไรลูกเรียกไอ้ไข่มาเล่นด้วย
พ่อรีบจับเดี๋ยว เดี๋ยวบ้านพังน้องดื้อไปนะ
อะไรนะ
พี่บอลบอกว่าพ่อรีบกลับเดี๋ยวบ้านพังน้องดื้อไปนะ
ก็พอดีเลยบอลไปไปเล่นสร้างคอนเทนต์กับน้องไป
ตั้งแต่เดิม
น้องเป็นสไปเดอร์แมน บอลเป็นอะไรดี
มาเดอร์โมเมน ไม่เหงาครับว่ามีคอมอยู่ตัวหนึ่งเลยไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่ครับ
ไม่เหงาแต่ไม่ได้นอน
กลางคืนเดี๋ยวก็เพื่อนมานอนเยอะแยะ
อยากพอทุกคนพอครับ
ไม่เหงาครับไว้นอนครับ
ตอนแรกว่าจะไปกับพี่ฟิล์มนะแต่ว่ากลัวพ่อ ว่าก็เลยไม่ไป
เตรียมไปบ้านใคร
อะไรครับ อะไรนะครับ
คืนนี้ไลฟ์ตอนแจ้งหรือเปล่า
พี่เกมไปไหนอะ
พี่เกมมามาไม่ถึงเลยครับ อยู่ตั้งสองชั่วโมงกว่า
ชุดหมียังอยู่ไหม ชุดหมีไอ้ชุดหมูอะ
อยู่
เมื่อคืนเอา
ขออนุญาตนะคะ
ไปนอน พ่อค้างอีกแล้ว